มีบุญเป็นผู้ที่มีวาสนา เป็นผู้ที่มีบารมี ได้เสียสละได้ให้เกียรติมาติดตาม รับชมรับฟัง ให้เราอยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบัน อะไรที่ฟุ้งซ่านอะไรที่ไม่ดีก็ตัดออกจากชีวิตไป อดีตที่ไม่ดีก็ปล่อยวาง อย่ามารื้อฟื้นอย่ามาชวนกันทะเลาะ อยู่กับ ปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีให้ทานสวดมนต์ เจริญจิตเจริญปัญญา หา กัลยาณมิตรอบอุ่นในหัวใจหูตาหูตาสว่างได้แล้วญาติธรรม ทำปัจจุบันของเราให้ดี เราไปไหว้พระต่างจังหวัดต่างประเทศ หรือได้ยินกิตติศักดิ์พระรูปนู้นดังพระรูปนู้นดี พระรูปนู้นมีชื่อเสียง สู้เรา เป็นคนดีคิดดีพูดดีกราบไหว้ เป็นแสนแสนรูปแสนแสนองค์สู้เราเป็นคนดีไม่ได้ญาติธรรมอันนี้มอบคุมทรัพย์ทางปัญญา เพราะหลักทางพระพุทธศาสนา สูงต่ำทำตัวดีชั่ว อยู่ที่ตัวธรรม ตัวเรานั่นแหละ จะศักดิ์สิทธิ์จะมีบารมี กุศลกรรมบท ก็คือ รักษากาย รักษาวาจา รักษาใจ เราไม่ไปเบียดเบียน เราไม่ไปลักไม่ไปขโมยไม่ไปผิดลูกผิดเมียไม่พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อไม่คิด พยาบาทไม่คิดอิจฉาริษยา ไม่คิดเป็นมิจฉาทิฏฐิเห็นผิดเราเกิดสัมมาทิฏฐิถูกต้องถูกธรรมถูกทำนองคลองธรรม นี่คือธรรมะของพระพุทธเจ้า ให้เราอยู่กับ ปัจจุบันทำปัจจุบัน ให้ดีที่สุดวันนี้ ให้ธรรมะแบบของเลิศของอันประเสริฐ ให้ญาติธรรมสมาชิกรายการทุกคนทุกท่าน มีสตินำหน้าปัญญานำทาง มาอยู่กับปัจจุบันมาอยู่กับสติบางคนน้อยอกน้อยใจ พระอาจารย์ ลูกหลานดื้อเหลือเกิน พระอาจารย์วันนี้ขายของไม่ดี คนน้อยมาก พระอาจารย์ทำไมมลภาวะทางจิตใจ เพื่อนบ้านขายของด้วยกันก็ขายแข่งกัน เราขายดีเขาก็ขายด้วย หรือชีวิตแข่งขันตลอดเลย บางทีก็ อยากมาบวช อยากประพฤติปฏิบัติธรรมแต่มีภาระหน้าที่ อยู่กับหลานอยู่กับลูกอยู่กับคนหลายคนหลายท่าน ต้องมีหนี้สินมีภาระ มีอะไรหลายอย่าง ขอให้มีธรรมะอยู่ในจิตในใจ ความทุกข์ก็มีกันทุกคน ทุกข์ของเศรษฐี หรือพระก็ยังมีความทุกข์แต่พระมหาศิริพงศ์ มองโลกเห็นธรรม ไม่ซีเรียสไม่ได้ยึดติดอะไรมาก เราอยู่ที่ไหนเป็นผู้ที่มีศีลมีธรรมหรือ เราสร้าง คุณงามความดีหรือเรา มีความสง่าอยู่ในจิตในใจคนอื่นไม่รู้กับเราแต่เรารู้ตัวเราดี ว่า เรา ทำแบบไหน สร้างอะไรไว้ เพราะความลับไม่มีในโลก พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้นัตถิโลเกระโหนามะ ความลับไม่มีในโลก โกหกคนอื่นได้ร้อยคนแสนคนแต่โกหกตนเองไม่ได้ สักวัน เขาก็ต้องรู้หรือเราก็รู้อยู่แล้วขอให้เราทำดีคิดดีพูดดี อยู่กับปัจจุบันถักถังปูทางไปสวรรค์ขอเป็นกำลังใจบางทีบางครั้งเจอปัญหาอุปสรรคเจอความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้เรามีธรรมคิดซะว่า เดี๋ยวก็ผ่านไปเกิดขึ้น ใจให้ไร้ทุกข์แสงพระธรรมนำสุขสมัยอ้าวคุณโยมแม่หวาน สาธุได้ใจโยมแม่เนาะติดตามมาสองปีกว่าแล้วโยมแม่ก็ไม่เบื่อ ไม่เปลี่ยนใจเลย คุณโยมพัชริดาบุญตาสองปีกว่าเหมือนกันขอบคุณ ศรัทธาตั้งมั่น ยิ่งฟังยิ่งมีความสุข โยมแม่แต๋วก็เหมือนกันบอกว่ายิ่งฟังแล้วไม่เบื่อมีอะไรดีๆวันนี้สร้างบ้านในใจเรานะโยมเด้อคุณโยมแม่สายคุณโยมแม่ทองหล่อ อนุโมทนาพิษณุโลกมา ติดตามรับชมรับฟังจังหวัดน่าน โยมแม่บอกไข่สาธุโยม รอแผ่เมตตา ขอแผ่เมตตาหลวงสัตว์ทั้งปวงมีนานา สัตว์ปีกบินบนฟ้าสัตว์ปูปลาแม่น้ำเย็น สัพเพ เทวดา บางคนนี่เสียงเพราะนะโยม พิกุลทองเก่ากลาง บางคนนี่อัญเชิญเทวดาโอ้เพราะมากโยมเสียงนี่คนลุกเลย นินสังสยังโส โคโนภควา พลังบารมีพลังเสียงสะกดจิตสะกดธรรมะชี้ทางสว่างไสวเยอะเลยโยมขอบคุณศรัทธาตั้งมั่นขอบคุณโยมแม่กับ ความรู้สึกดีๆที่ มีตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติโยม สุขกายสุขมีใครมาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะโยมเนอะ ก็เป็นลูกหลานชาวบ้าน ที่มีศรัทธา ด้วยบารมีของพระพุทธเจ้าพระบ้านนอกได้บวชเรียนได้ศึกษามาก็ ตอบแทนคุณของญาติของโยมญาติโยมได้ อุปถากอุปถัมภ์ถวายกำลังใจก็ดูแลเป็นของขวัญกันไปนะโยมเด้อ วานอนจากอุดร เสา หลัก ก็คือจำด้วยนะโยมเด้อไม่ใช่เข้ามาแล้วไม่ได้ธรรมะอะไรเลย หิริโอตปะความละอายแก่ใจก็คือเกรงกลัวต่อบาปบาปก็คือสิ่งที่เศร้าหมอง บาปก็คือคิดลบพูดลบก็ทำลบบาปแล้วไม่สบายใจโยม บุญคุณธรรมคุณงามความดีก็คือคิดดีพูดดีทำดี คุณธรรมของเทวดาหิริโอตปะ มี พื้นโยม พื้นของโยมอาจจะเป็น พื้น ปูน หรือพื้นไม้ บางคนอาจจะบ้านชั้นเดียวสองชั้น พื้นฐานของมนุษย์เราก็คือมีศีลนะโยมศีลห้าปกติกายวาจา ประกันชีวิตประกันทรัพย์สินประกันครอบครัว ประกันสังคมประกันสุขภาพ โยมมีศีลมีธรรมสง่ายิ่งพระโยม พระถ้าอยู่ในศีลในธรรมเนี่ยจีวรจับนะโยม หรือโยมที่มี ศีลสวดมนต์นี่ออร่าโยม เปล่งปลั่งผิวพรรณ หน้าตาอ่อน หน้าตาผ่องใส จะพูดจะทำอะไรก็ อาจหาญแก้วกล้า ไม่กลัวโยมเพราะ ศีลนี้ทำให้ วิสาทโรแก้วกล้าอาจหาญกิตติสัทโธชื่อเสียง พุ่งกระจรกระจาย เนาะคุณโยมประภา คนที่มีบุญมีวาสนาในอดีตชาติรักษาศีล จะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงโยม พระมหาสิริพล อ๋อโยมแม่ปฏิบัติดีอ่า มาสัมผัสเอานะโยมแม่เด้ออย่าเพิ่งตัดสินว่าดีนะโยมเด้อ แล้วก็พิจารณา อยากเป็นให้มากกว่านี้ อยากเป็นคนที่เธอต้องการ อยากเป็นคนสำคัญ <laughs> ทุกคนทุกท่านก็อยากเป็นคนสำคัญ พระมหาศิริพงศ์ให้ความสำคัญทุกคนนะโยมเด้อ ให้ทุกคนทุกท่านมีแสง มีออร่ากระจายกัน ไม่ซีเรียสโยม มีทั้งแช่ม แช่มรำ มีทั้งชามา มีทั้งใจ สู้หรือเปล่า นี่เพื่อชีวิตด้วย หรือนักรบแห่งกองทัพธรรมด้วยโยม อ่าก็ รักเธอที่สุดในโลกหรืออะไรหมดเบื่อมั้งโยม อ่าตายในธรรมดีกว่าช้ำเพราะเธอ อ๋อธรรมะของพระพุทธเจ้า นั่นแหละโยมก็มีความสุขด้วยไม่ใช่อึดอัดมาคุยกับโยมเศร้าหมอง ก็สัมผัสไป ก็จะรู้บ่งบอกก็ชีวิตก็อย่าไปซีเรียสโยม มีวาสนาไว้เป็นทุนมีเออจะอมตะยั่งยืนแต่ถ้าคนมีธรรมก็จะชอบแบบนี้เลยโยมนะ โยมเป็นคนแบบไหนก็จะดึงคนดีๆเข้ามา ดึงบุญสัมพันธ์เข้ามาแต่ถ้าคนไม่ใช่ ถ้าศีลไม่เสมอกัน ไม่ต้องไล่โยม ไปโดยขอให้มีสติมีปัญญาหน่อยเท่านั้นแหละโยมเด้อ เพราะทุกวันนี้คอเซ็นเตอร์หรือพระ ยังถูก อาตมาก็เจอที่ได้บอกไว้แต่อาตมาไม่เล่นด้วยโยม มาหลอก คุยเรื่องลามกอีกโยม อาตมาเป็นพระ ของจงของใจ ทางผ้าไตรจีวร ญาติโยมญาติธรรมที่มีความสุข เพราะมีบุญสัมพันธ์ก็ดูแลหัวใจของเราโยมเพราะความรู้สึกที่ดี หลังคาใบบัว นี่ หลังคาในที่นี้ก็คือแก้วอันประเสริฐโยม ได้หลายแล้วนะโยม ได้เสาสองเสา ได้พื้นศีลห้า หลังคาก็คือพระรัตนตรัย แก้วอันประเสริฐ บูชาพระพุทธบูชาพระธรรมบูชาพระสงฆ์ คนที่เป็นโสดาบันแล้ว เขาจะยึดมั่นในคุณของพระพุทธเจ้าโยม ขนาดไหนนายตัมพะทาติกะบรรลุเป็นโสดาบันนะโยม เขาจะไม่มีศาลพระภูมิแล้วนะ เขาจะไม่มี พญานาคสาคารัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมังยิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา อภิวาทนาสีเลสเนจางวัฏฐาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะ ลัง ขออาราธนาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์บุญกุศลคุณงามความดีที่ สมาชิกรายการได้ติดตามรับชมรับฟังอานิสงส์แห่งการฟังธรรมะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่ดี มีครอบครัวที่ดี มีพี่มีน้องที่ดี จะไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ โชคดี สาธุเป็นประโยชน์อย่างยิ่งโยม นี่แหละธรรมะดับทุกข์โยมค่อยๆละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น